ผมส่งให้ผมมีส่งแชทให้
ครับผม
ได้รายเดือน
อันนี้ได้ละเดี๋ยวผมมีส่งแค่ข้อความ
การซื้อตัวไม่มีใครยอม
อ่าเป็นในซ้อมแล้วบ่
ครับผม ซ้อมครับอ่าช่วงหลังๆกับอีกช่วงหนึ่งครับผม
โอ้
ว่ามื้อนี้ว่าสิเอาอ่า
ว่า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 
โทรศัพท์มาให้บอสเจิมให้นะครับวันนี้นะครับ
โอ้ได้แล้วบ่
ได้แล้วบ่เฮ็ด
ได้มาฮอดแล้วครับ มาฮอดแล้วนะ
เฮ็ดแต่น้องโพด
อ่
ครับ
ป๊าดโชคดี
มาฮอดแล้วนะครับผม
า
ครับผม
อันนี้คือได้แบบใดเอาพอคือเห็นแต่ข่าวๆตอนนั้นซื้อแต่ว่าสรุปว่าเป็นแบบใดแบบใดคือ
เพิ่นว่า เป็นแบบว่า
เอฟ ซี สาวน้อยเฮานี่สิบ่หรือพี่น้องพี่น้องๆเฮา
เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับ เพิ่น
อ๋อเพิ่นอนุเคราะห์เพิ่นเพิ่นเมตตาสนับสนุนเอา
เพิ่นอนุเคราะห์เพิ่นเมตตามากครับพี่น้องครับผม
ป๊าด
อื มเพิ่นเห็นเห็นความตั้งใจนี่เด้
พวกขยันขยัน
ครับ
เพิ่นเพิ่นเห็นความตั้งใจของน้องเด้
เพิ่นก็เลยสั่ง iPhone สิบสาม Pro มาให้
โอ
ป๊าด้
ครับ ครับผมมาฮอดแล้วครับมื้อนี้ครับพี่น้อง
ดีใจนำดีใจ
ครับผม
อื
ด้วยบารมีของบอสโจ
ม
แล้วก็สอนุชแล้วก็
อันนี้บ่แม่นกำลังดึงคนเข้ากลุ่มนี่
บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง
กำลังดึงคนเข้ากลุ่มเขาเจ้าทักมามาซื้อไอ้
มาฮอดแล้วนะครับ
มาซื้อ บัตร
สามคณะนี่นะ
สามคณะห้าแดกแดก
เอาไปเอามามันมันบ่ธรรมดาได้นี่
อืมห้าแดกแดกกับแมวล่า
อืมเฮ็ดคอนเทนต์นะ เดี๋ยวให้เจ้ากับทำท่าแบบฮึดฮัดฮึดฮัดกันหน่อยดิแหม
ครับผม กำลัง มาถึงแล้วนะครับ
เหมือน วัด
แบบให้มันแบบ
นี่ครับผม
active ไหม active
นี่มาถึงแล้วนะครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับ
ครับโอ้ดีใจน้ำพี่ช้างอันนี้พี่ช้างจักรพันธ์ลำเพลิน
ก็เลย ก็เลยจะให้บอส
เอา
โอ้
เจิมให้นะครับ
มาให้บ่ซื้อมาให้บ่
<laughs> มาให้บอสเจิมให้นะครับ
ชื่อหยังคือว่าเจอมาที่น้องนุ่งอาจจะเห็นของความว่านี่คือวิชาทำมาหากินนี่คืออุปกรณ์ทำ
แม่น
เครื่องมือเครื่องมือ
มาหากิน วันหน้าเครื่องมือเครื่องมือทำมาหากิน
ครับ
วันนี้เครื่องมือนี่อาจจะเฮ็ดให้น้องมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านก็ว่าได้
แม่น
นะครับให้น้อง
อืม
นะครับใช้เครื่องมือเครื่องนี้ให้ไปทำมาหากินถึงโมเมนต์หัวหน้าซื้อให้กับมือแต่ว่าก็เป็นถือว่าในการที่จะเอฟซีสาวน้อยหรือ
เอฟซีสาวน้อยอีหลีครับ ครับ
เพิ่นเพิ่น
ทำงานกับสาวน้อยเพชรแพง
เพิ่นให้อาวุธ
อ่า
เออเพิ่นให้อาวุธ
เพื่อนให้อาวุธ
เพิ่นให้แหให้
แม่น
ก็เหมือน
หยังมาอ่ะ
ช้างมันใครที่ที่ถอยรถถอยล่าไงนี่ก็ต้องนี่แม่นป้ายแดงอันนี้ก็โทรศัพท์ป้ายแดงนี่
ครับผม
โทรศัพท์ป้ายแดงครับผม
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทำมาหากินเด้
แม่นครับ
อ่าให้ตูไปใส่ทำมาหากินในทางเชิงบวก
อุ้ยพอพอ แม่นครับ ครับผม
ในโทรศัพท์เครื่องนี้ซ้ำท่องจักรวาลเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กคือกันแล้วก็จะไปโพสต์ในเชิงลบของเจ้าของ
ครับผม
ให้เป็นเชิงบวกนะครับพื้นที่ในบ้านตัวเองหรือเป็นในเฟซตัวเอง
ครับ
ให้นำเสนอ
แต่แนวดี
ความมวลซืนให้แฟนคลับเมืองสิ่งไหนที่ดราม่าไม่ต้องไปนำเสนอ
ครับผม
แต่เราถ้าว่าเป็นคอนเทนต์ตลกปกห้าเนี่ยได้เป็นคอนเทนต์ความมวลซืนความมวลซืนนี่สรุปแล้วเป็นคอนเทนต์
ๆสิบสี่ด้วยนะสิบสามโปร มันสิขายไต
อ่าทำเพื่อความสนุกสนานน่ะอันนั้นได้แต่
คอนเทนต์ ครับผม
แต่นี่ก็ได้แล้วผม
ว่าสันแบบ แบบเป็นจริงจังแล้วสามความดราม่าให้แฟนคลับหรือสามความดราม่าผู้อื่นอย่างนั้นไม่ต้องทำ
แต่นี่ก็ได้แล้วสิบสี่โปร แต่ว่าบ่เอา
ครับ
เสียง
ได้ยอดวิวกับบุคุ้ม
แม่นครับ
ได้ก็ได้แค่คลิปแรกคลิปสองแล้วก็ได้แค่หลักหมื่นสองหมื่นมันมันไม่คุ้มกับกับสิ่งที่ทำให้ทำคือสั่งสรรค์ผลงานในบวกดีกว่าเอาเสนอความมวลซืนเอาเสนอนี่เงินอยู่ในอาณาจักรสาวน้อยแพงตัวนี้เงินหัวหน้าล้อมกำแพงไว้แล้ว เงินมันลอยองค์ลงลงอยู่นี่แหละครัวเอาอยู่ในอากาศ
มันมัน
อ่า
มันมีตัวอย่างให้เบิ่งอยู่
มัน
ครับผม
นี่เด้อาจารย์ใหญ่นี่เด้
มันมีตัวอย่าง
นั่งกับอาจารย์ใหญ่เด้เนี่ย
ผู้ประสบความสำเร็จ
เป็นหยังเป็นหยังจังลงทุน
อ่า
หนึ่ง ภาพเสียงคมชัด พี่น้องเบิ่งก็สำบาย
ครับ
ผม
ตา
แม่นครับ
บ่เวียนหัว
อันนี้เพิ่นก็ว่าภาพอัน อันนี้เพิ่นก็เสียงบ่ได้ยินแหน่
อาจารย์ตัดรูปเยเบอร์อีกแล้วก็เปลี่ยนไปอันนี้เป็นของคลิปนะ
จั่งซี้แหมครับ
ตัดรูปเยเบอร์ซะอีกสามคณะ
ว่าคลิป ตอนแรกว่าจะ ว่าใส่คลิปนี้แหละ
ไปพี่น้องนี่นะครับ
อ่า
นี่นะ
สุดยอด
ผมว่าแต่ถูกถูกบ่แม่น
บอกว่ามันอยู่คลิปนี้
ว่า
มันอยู่คลิปนี้ซื้อเนี่ยเลยมันอยู่คลิปนี้ ฉะนั้นคือต้องขอบคุณผู้ให้
อืม
แฟนคลับสาวน้อยแพงๆถ้าเพิ่นบ่ฮักถ้าเพิ่นบ่ศรัทธาเพิ่นบ่เมตตา
ครับ
เงินบ่แม่นจำนวนน้อยหมื่น
ครับ
สี่หมื่น
บาท ครับ
สี่หมื่นเจ็ดร้อยครับ
แม่นครับนั่นล่ะ
แม่นครับ
นี่คือเป็นเห็นความตั้งใจของตัวก่อนอื่นหนุ่มโจต้องขอบคุณแท่นสร้างจักรพันธ์นำเด้อผู้ที่มอบ
เดือนเดียว
ขอบคุณคร
สิ่งที่ดีให้น้องนะครับถือว่ามอบสิ่งที่
ับขอบคุณครับ
เดือนเดียวก็ได้ขึ้นแหละ
ดีให้ลูกทีมผม ผมดีใจผมปลื้มใจผมภูมิใจขอให้
เก็บตอนไม่
ตาขยัน
นะครับท่านมี <coughs> ไอ้ท่านเจริญก้าวหน้าของหน้าที่ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีไม่แห้งทวีคูณร่ำรวย
ก็นอนเว้น
โอ้ยเฮ็ดโอ้ยบ่มีคนเบิ่งโอ้ยบ่ได้เงินดอกเว้ย
ทวีคูณ นะครับให้น้องมาสี่หาหมื่นให้น้องมาสองสามหมื่นก็ให้ได้อีกตอบตอบแทน
บ่ท้อ
ยี่สิบล้านสามสิบล้านยังต่ำก็แล้วกันเอ่อผมก็สิอำนวยอวยพรที่ว่ามาเจิมให้น้องก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองให้เป็น
เฮ็ดแม่งดอก อ้าว
อุปกรณ์เครื่องนี้โซเชียลอยู่นี่ YouTube
เรื่องมันเกิด
ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน
OFFiCIAL ครับ
Official ให้คนติดตามเป็นแสนเป็นล้าน
ครับผม
ครับ
ครับผม
เป็นแสนก็สิได้โล่
กันยานี่ก็ท่าน
โล่โล่
กันยานี่สิบสอง
โล่โล่เงินก่อน
สิเอา
อ่าจักสิเป็น
โล
สิเอาอะไร
สิบสอง
จักสิเป็นโล่ทอง
สิบสองวัน
ต่อไปหนึ่งล้านคนติดตามเอาหนึ่งแสนก่อนให้
เออสิบห้าวันก็ประมาณ
ครับผมปาสาธุครับบอสครับ
พันหนึ่งแสนแล้วก็พันไปหาหนึ่งล้านไปหาสิบล้าน อ่า
เดือน
ถือว่าพี่น้องที่เมือง
เพราะว่า เปิดวงไฟพอดี
พี่น้องที่เขาว่าเมืองช่องนั้นช่องนี้ก็ถือว่าให้ศิลปินมี
ให้แบบเวทีเวทีไปพุ่นเนาะ
มี
เป็นได้ท้ายหมองหลายหมองมันแปลกตานะคนเห็นมันแปลกตา
กำลังใจเป็นรายได้
แม่นครับผม
นะครับไอ้เมืองเราอยากขามคลิปโฆษณาให้ศิลปินได้มีรายได้ถึงบ่ได้หลายได้หน่อยถึงได้หน่อยบ่ได้หลายก็
เมษาคือ
สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป
มันเป็นช่วงออก
นะครับให้สร้างประสบความสำเร็จในการทำคลิป
มันเป็นช่วงเดือนวงเดือนสาม
ครับสาธุ
ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในการยืนบนเวทีสาวน้อยแพงเฮงเฮงปังปังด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 ัง
อันนี้คือพักวง
นี่ขนาดว่าได้เล่นเลยเนี่ย
ไปสาธุอ่า
สาธุขอบพระคุณบอสด้วยนะคร
เฮงเฮงปังปั
ขอ
ับ
ง
ขอฝากน้องช้างไว้อย่างหนึ่ง
คันบ่มีบอสบ่มีซ้อคือสิ
อ่าเอามีอะไรให้โอวาทน้องๆคนที่สำเร็จ
บ่มีมื้อนี้ครับ
ให้ท่องไว้คำเดียว
ครับผม
ขยัน
ครับผม
ท้อ
ขยันแล้วก็ ทำให้มันสม่ำเสมอ
ครับผม
แล้ววันหนึ่งคุณจะประสบผลสำเร็จ
นี่ ขอแค่ขยันนะ
ครับผม
ขอแค่ขยันคำเดียว
สู้ๆนะครับสู้อย่างเดียวครับ
มันจะมีคนที่ประสบความสำเร็จกับไม่ประสบความสำเร็จหรือคนระหว่างกลางๆเลือกเอาให้เลือกเอา
ใช่
อืม
ครับผม
อ่า
ขยัน
ท้อมีไว้ให้ลิงถือ
อืม
ครับผม
ไม่ใช่ให้เราท้อ
นี่
ครับผม
อย่าท้อ
ขยันท่องไว้นะ ขยันถ่ายเยอะๆ
ครับ สาธุครับประกันชัยนะครับ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปดูหรอกว่า
อาจารย์มันจะคำเอาไหม
เขาจะดูเยอะขยัน
เอารูปเยเบอร์มาตัดใส่อีก
ครับ
ขยัน
มีรูปเยเบอร์ผมแมน
ครับผม
ขอให้เฮงเฮงปังปัง
ตอนนี้ตอนนี้
เอารูปเอารูปเยเบอร์
สาธุครับ ตอนนี้ก็ขาตั้ง
อ่าตอนในไทยจะเป็นเยเบอร์
มีอยู่ว่าตอน
ขาตั้งกล้องกำลังตามมาครับ
เลื่อนไป
โอ้มีขาตากล้องมาอีก
<laughs> เพิ่นเซอร์ไพรส์อีกรอบสอง
สุดยอด สุดยอด
เพราะมันคลิปอันนี้ได้เนี่ย
<laughs> ครับผม
คลิปหมูที่ว่านางเรา
บ่แม่นเด้ฮอดสามฮอดจนฮอดพุ่นแม่เงาผมบอกให้ปล่อยยาวเลยเด้
ครับผมพี่น้องครับคลิปนี้
นี่แหละสุดแล้วนะ
ต้องขอขอบคุณ
สุด เด้
บอสนะครับ
ช่วงยายเบิร์ดถอยไปอีกเด้
ขอบคุณซอขอบคุณเอฟ ซี พี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มีอาจารย์สุขุมมีหยังอยู่ที่ยายเบิร์ดเว้าไป
ขอบคุณบ้านสาวน้อยนะครับขอบคุณ
อาจารย์เริ่มจากหนึ่ง
ผู้ที่มี
สิบเก้านาทีไหมให้ปล่อยยาวสุดเลยบ่
อ่ากำลังทรัพย์ผู้กับที่มีเมตตาที่มอบสิ่งดีๆ มอบ
ผมก็ไม่ให้เบิ่งหรอกว่าว่าผมก็ดู
อาวุธมอบ สิ่งทำมาหากิน
บ่อาจารย์เอาจากสิบเก้านาทีจนถึงแล้วปล่อยยาวจนจบแล้วเลย
มอบอุปกรณ์ อ่า อ่า
โอ้
อ๋อมันยาวจนจบได้ดิว่ามียายเบอร์ยังยังอีกคนนี้
เพื่อที่จะ ไปต่อยอดในภายภาคหน้าครับพี่น้องครับจั่งใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับผม <laughs> เอาคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ
โอเค
สวัสดีคร
คลิปนี้ปะ
ั บ
โอเค
คลิปนี้เนาะ